มือปืนบ่มีบ่ผู้เดียว
ผู้เดียว
อันนี้เขาเรียกรถอะไรเขาเรียกรถอะไรครับนี่
รถอะไรวะ เออถ้าเป็น ผม
รถถัง
ตั้งชื่อว่ารถกระป๋อง
รถกระป๋อง
นะ
แต่ผมว่ารถถังมากกว่า
รถถังหลายคนเคยรถถัง
ดูว่าแนวเขาใส่อันเดียวเท่นะแต่ดมลองขยมดูสิมันเป็นยังไง
บ้านนา
ระดับน้ำก็ตกเลยนะระดับน้ำก็ตกเลยนะ
บ้านนามันค่า ไอ้
โอ้เครื่องอยู่ข้างหน้านี่บ่ เอ้าใช้เพลาอย่างนี้เหรอ
กะเพราเหรอ
เฮ้ยเกียร์ด้วย มีโซโลด้วย เฮ้ย อู้ ไทยประดิษฐ์นะครับนี่ มีกี่คัน1 2 3 4ลูกพ่วงมีลูกพ่วงด้วยไหม เปิด
ใช้ยางอะไร
ใช้แบตไหมพี่
ใช่ไหม คันนี้มันบ่ติด คันนี้แหละเรียน ลุยขี้ฝุ่นอยู่เนี่ย
โอ้ยไผจุดยัง
ไปรีวิวบังไฟอยู่บ่
ไม่ใช่
ลากเลยว่านี่
คันนี้รถ ฮะ
เอาสตาร์ทมือเหรอพี่
มันลากบ่ทันได้ครับตัวของมันบ่ทันแล้วนี่
โอ
แต่ผมต้องประกอบงานให้เฮ็ดอยู่ผู้เดียวเนี่ยไล่หลายแนวมันเลยบ่ทันแล้ว
้
ตัวนี้คือติดบ่นี่ ขี่ลุยขี้ตมลุยขี้ฝุ่นอยู่นะ
ใช้สเตอร์แต่คันนั้นใช้เพลา มีสโลด้วย
แม่น
โอ้
หลายแนว
คือแต่ละคันไม่เหมือนกันนะ
บ่ติดว่ะ
แต่ละคัน เข็นกระตุก เอาแล้วนี่ใส่เกียร์ยังไงพี่เหมือน
นี่ดิเกียร์โยงเลยบ่เห็นบ่
คันเกียร์อยู่ด้านข้าง
โอ้นี่นะ มีเกียร์ถอยด้วยบ่
มี
มีเกียร์ถอยด้วย
นี่มีช่วง
มีคาร์ดไหมพี่
บ่มี
ครับไม่มี
นี่อย่างนะ
เช็ดมันขึ้นกล่อง
มันสิบ่ขึ้นกล้อง
เฮ้ย เอา
เช็ดฝุ่นก่อนแล้วเขาสิบ่งาม
โอ้เท่เว้ย เอาเดี๋ยว
คือง่ายที่อยู่ครับ หกเลยมา
อย่างนี้
ยางอะไร ที่ไหนเอายางอะไรอยู่ ใส่เลยมันบ่ได้
เดี๋ยว
รอรถใส่เลยสิ ดูครับ
อันนี้ของเขาจะออกมา เอามาผิว
เอา โอ้ถ้ามันมีสองคันเนาะ
เฮ้ยอย่าดื้อนะ
แม่ลูกไม่ดื้อ
นี่
แมสก็ไม่ใส่
เอ้าทำไมมันไม่ไปอ่ะ
ตามหน้ามันกับเป็นที่ ลองหน้า
โอ้
เดี๋ยว
มันก็เลี้ยวง่ายอยู่นะ แข็งแข็งอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
จะรอเช็ดรถให้เขา
เครื่อง 175
เอาทำความสะอาด
เครื่องมาใส่ดิ
เฮ้ยเครื่อง175ท่ะ125พูดผิดโห มีโชคมีอะไรหมดเลยดูอะ ดูอะ
เอาก่อนได้จะปัดถูกตั้ง
อืม
มียางอะไรด้วย
เครื่องยนต์ใหม่ได้บ่
ใช้ใหม่หมดเลยข้างหลังก็ดิสเบรก ดิสเบรกแค่ล้อหลัง
ทำไมทำสะอาดจังเลยอ่ะ
มันสิถอยได้จังไหน
มันไม่ขึ้นกล้องไง
เอามันเป็นเครื่องเกียร์ถอยไงแต่ดมที่พวกสามล้อมันใช้อ่ะ
นี่อยู่ไหน
เอาก็อยู่ในเกียร์นี่เลย
ตัวนี้นะ
ไอ้ที่ซาเล้งเขาใช้นะพี่เนาะไอ้ที่พวกไอ้ บอกไม่ถูกว่ะที่พวกรถผักตามตลาดมันใช้กันน่ะ
แม่น
โมเมนต์เครื่องมาใส่
นั่งไปนั่ง
เครื่องมอไซค์นี่แหละ
แต่ไม่เกียร์คนละแบบกัน
ทำให้
ต้องปิดโชคไหมปิดวาล์วไหม
ว่างั้นมันติดอยู่เด้ <laughs> ว่างั้นมันติดอยู่
ต้องเบิ้ลด้วยหรือเปล่าพี่ อ๋อนี่เร่งอยู่นี่
รถกระบะสองคัน
เอาแล้ว
เพื่อนมาแล้วนั่งอย่างนี้ใช่ไหม
บ่ได้จวดซ้ำ
น้ำมันท่วมหรือเปล่า
ไลฟ์ตึก
แสดงว่าพี่เพิ่งเอาไปดิฟมาเมื่อกี้นั่นนี่ แม่ดูลูกชายไหม จวดอย่างเดียวเลย สายจวด
ถังแดง1,200เป็นรถถัง
มีกระบะด้วย
ดีไซน์
อันนี้เป็นแค่หางเฉลยจริง
ดูอะ
เท่อะ
ซื้อไปให้ตังขี่เปล่าวะ
จะถามกันในว่ามันจะปาด แต่ว่ามันคือคนนี้
นี่มีไม้ระแนงด้วย อันนี้มีเขาสั่งออเดอร์ใช่ไหมพี่ ฮะ
มันมาให้เขาตั้งเอง
โอ้โหมีเจ้าของหมดแล้วนะคะ
ปาดมีเจ้าของหมดแล้วพะนะ
เอาได้ช่องเดียว
ย่างอะไรอันนี้เป็นครั้ง
ไม่ลงทุนถ่ายเฉพาะไอ้นี้ตัวเองก็ได้ยอดวิวแล้วให้ลูกเล่นฟรี
อันนี้น่ะ
เหมือน
อันนี้
เหมือนได้รถฟรีเลยเด้
อันนี้มียางอะไรด้วย
มี
ยางอะไร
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 ยางรถยนต์
อ๋อ
ไอ้นี้คันละกี่บาทพี่ แสน
65,000
65,000
เป็นตัวใหม่เด้ซุ่มตัว125เนี่ย พวกที่กำลังประกอบอยู่นี่ราคา65,000
เครื่อง125
แม่น125
อันนั้น
และไอ้คันนี้ล่ะนี่
คันนี้ยังบ่ทันได้มีราคา
เนี่ยผมชอบคันนี้มากกว่าเนี่ย
มันยังทำไม่เสร็จ
อันนี้ว่าจะมีออเดอร์บ่
มีแล้วสามคันบ่ทันได้เฮ็ดอยู่
อันนี้เข้าเด็ก
เนี่ย
ลูกพ่วงเข้าเด็ก
คือ
ลูกพ่วง15,000ครับ
15,000
ถ้าเป็นแม่ลูกอะถ้าเกิดว่าเป็นอย่างก็คือ80,000
80,000
80,000นะครับ
ตัวแม่มันนี่จะเป็นทรงแบบ
ตัว
ก็นี่แหละ
นี่ไง
ก็สี่ล้อ
เข็นกระตุกติดไหม
ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ติดพี่
จังสี่จะได้บ่ติด
แม่นว่างันกับบึ้มบึ้มอยู่แล้ว
เจ้าไปเซ็นได้เจ้าไปเซ็นให้ได้สาย
ซื้อกล้องซื้อกล้อง
สร้างก็ไปเซ็นใหม่ด้วยนี่
ไอ้เลยบึ้มบึ้มอยู่เด้เมื่อนกับขี้ก็ยังเอาลงอยู่
น้ำมันมันเปียกมือเจ้าบ่ถ้าบูมัน
ถอดล่างแล้วมันกระดูดอยู่
มันหัวเทียนเปียกหรอบ่
ดูดอยู่แต่บ่ติด
พี่ได้เปิดก๊อกน้ำมันไหมนะ
เปิดแล้วครับแต่ว่าบางหันมันยังติดอยู่มั้ง จบข่าว
ไปดูระบบมันคันเดียว
นี่
ว่ามันสิบ่พากันมาครับเห็นฝนมันสิตก
โอ้ยย่านฝนตกจนทางมันอยู่
โอ้ยมาฮอดทำไมมันเป็นอย่างนี้แล้ว
ทำอะไร
ทำไมมันไม่ติดล่ะ
เอาพี่ลองสตาร์ทดิผมปิดอันนี้แล้ว
คือเขาครับ
อันนี้เป็นกลไกแบบง่ายๆ
ยองจนว่าเลยเด้เอ้า ว่าคันปีหลายน้ำมันก็ลง
อืม
แล้วก็มี limit stopper
เออว่ะ บ่ติดซ้ำ
เตียนเลย
รถอะมันขี่ได้ปกติเลยครับ แต่ว่าอั่น มันหักบ่ติดตอนนี้
ตอนนี้ไม่ติด
นี่เด้สายนี่รวมพี่ เกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยว
จบยามไฟมาบ่มึงเทียบไหม
มาคือรถมันติดอยู่ไหมครับว่างั้นแหมติดอยู่เด้ จะมาค้ำมึงทอมึงยังนั่นอยู่เด้ผมก็ติดบึ้มๆอยู่ว่า
ห่วย
ของเขมิ้นแห้งไปเขมิ้นมาสิ
<laughs> ก็ติดอยู่เด้
นี่ก็ชาร์จแบตอยู่ ฟิวนี่ขาดหรือเปล่า
น้ำมันมีหมู่นี่มี บ่ขาดแต่บ่ติด
โอ้เป็นใส่หัวนกกระจอกดีถูกป่ะ ถอดเบิ่งป่ะ
เดี๋ยวมันบ่ได้บ่มีอั่น
บล็อกหัวเทียนไหม
หาบอกบ่พ้อย้ายมาของมาใหม่หมุนเอเล่เบิดเลย
เบอร์อะไร
16ดี มันก็ 16อยู่แล้ว
ฮะ 16หรือ17
16หัวเทียนมันใส่แบบนี้
ลูกบล็อกตัวยาวอ่ะมีไหม
บ่มี
เอา
ไม่มี
คือมันหาบ่เห็นแหมตอนนี้แม่งย้ายใส่ละ
มาบนรถ
นี่
ด้ามมัน
ลองขี่ได้ใช่ไหม
อุปกรณ์เรามีครบครับ
ขี่อ้อมทุ่งเลย
เพราะว่ารถนี่เป็นรถ service อยู่แล้ว น่าจะเป็นหัวเทียนบอล
สตาร์ทติดจะให้ขี่เล่น
ให้ยืมไปขี่เดี๋ยววะ
ยืมไป
อันนี้สมมติถ้าใคร ชอบหรืออยากจะสั่งซื้อนี่ สั่งซื้อได้ยังไง
ก็
มีเพจไหม
มีพี่
มีเพจ
ก็เป็นมินิคาคลาสสิก
มินิคา
คลาสสิก
คลาสสิก
แมนครับ ถ้าเฟซบุ๊กก็
อันนี้
ถ้าสนใจสั่งได้
ถ้าเป็น Facebook ก็ต้องกระป๋องคาคลาสสิก
ต้อง กระป๋องคาคลาสสิกนะครับ ใครสนใจก็ทักมาของพี่เขาเลยแล้วกัน โดยตรง นะครับ
ที่มีอยู่
ตามนี้เลยไหมพี่ โอเคครับนี่ผมเจอแล้วนี่ตามนี้เลยครับ
เออสติกเกอร์ขึ้นน่ารักว่ะ
ตามนี้เลย
เท่ดีเนาะสติกเกอร์
ตามนี้เลยนะครับ ID Line ก็ตามนี้เลยครับ
เอ๊ะตั้งกี่ไปแจกก็ดีกว่าเนาะ
ID Line ก็ตามนี้เลยนะครับ ใครสนใจนะครับ ใครที่ชอบแบบคลาสสิกแบบนี้ หรือไปแบบตามงานเขาเรียกอะไรนะ
เป็นร้านคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย
เป็นร้านคาเฟ่หรือว่า
ดู
ก็แล้วแต่ชอบนะครับ เอาไปขับขี่ก็ได้ เอาไปงาน มอไซค์เอาไปโชว์อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ก็ตามนั้นครับ โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย รอชมกันคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ